น้องนัท Liberate P คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่า New NT Tattoo เนี่ย เป็น hip hopper ด้วยที่มาที่ไปอ่ะ AKA คุณอ่ะ Liberate P เนี่ยมันมาได้ไงฮะ มาถึงเรื่องของรอยสัก รอยสัก Underground มีป่ะ วิธีการเลือกรอยสักของนัทโอ้อันนี้ใหม่สำหรับผมมากเลย สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดบอกกันเลยนะฮะ เทปนี้นี่ตื่นเต้นมาก ๆ ตั้งแต่รู้ว่าน้องคนนี้เนี่ยนะฮะ มีรอยสักและคนที่สักเนี่ย ก็คือ New NT Tattoo เนี่ย น้องนัท Liberate P เรามาคุยกันนัทคุณลองเล่าที่มาที่ไปนิดหนึ่งได้ไหม
คือเพลงนี้มันเริ่มจากว่าเมื่อก่อนมันเป็นเพลง intro ข
อืม
องเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าสิ่งที่ประเทศกูไม่มีแล้วเพลงประเทศกูมีเนี่ยมันเป็นเหมือน
อืมอืม
intro สั้นๆ ประมาณ 8 บาร์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีพี่คนหนึ่งเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงนะตอนเนี้ยเขาก็มาถามผมว่าแบบ feat ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยเพลงเนี้ยทีนี้ณตอนนั้นอ่ะมันยังไม่พร้อมสำหรับการที่แบบทำให้มันเป็นเพลงจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนแล้วก็เริ่มทำบ้างแต่ว่ามันไม่สำเร็จ ทีนี้จนมันผ่านมาประมาณ
อืม
2 ปีเนี่ยไอเพลงเนี้ยผมก็เลยได้ไอเดียว่าน่าลองเอากลับมาทำใหม่ แต่ทีเนี้ย
อืม
เราจะไม่ร้องคนเดียวละพอเราไม่ร้องคนเดียวปั๊บเราก็เริ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาก่อน เราตั้งเป็นกลุ่ม Rap Against Dictatorship ขึ้นมาก่อน
ครับ
ก็มีพี่สมาชิกอีกประมาณ4คนทั้งพี่และเพื่อน
อืม
ก็เป็น 5 คนที่เป็นเหมือนกลุ่ม ชุดก่อตั้งอะครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้เราก็มาเลือกศิลปินแรปเปอร์เนี่ยที่เรามองว่าเขาน่าจะมีแบบสามารถพูดนัยยะทางการเมืองได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่จำเป็นต้องคิดแบบเราหรือว่าคิดเหมือนกัน
อืม ครับครับ อ่า
แล้วก็เราก็โยนประเด็นไปว่าเนี่ยเราจะพูดว่าประเทศกูมีนะ
อืม
แต่ว่าเราอาจจะโยนเนื้อหาย่อยให้ด้วยว่าประเทศกูมีในความหมายแล้วเนี่ยเราอาจจะพูดถึงในแง่ของที่มัน negative หน่อย ที่แบบมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยอะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นประเด็นหลักๆ
อืม ครับ
ทางสังคมที่มันเกิดขึ้น
เอาจริงนะไอตอนนั้นทำอ่ะไม่กลัว
กลัวฮะ ตอนนั้นคือกลัวเลยค
เออผมกลัวแทนคุณเลยรู้ป่ะตอนนั้น
ือเราชวนแรปเปอร์มาเนี่ย ตอนแรกมีประมาณ 20 กว่าคนเลยนะพี่
เออ
เราบอกความเสี่ยงเขาเลยว่าเนี่ย คือเราไม่รู้นะว่าเพลงนี้จะดังไม่ดังแต่ทางกลุ่มแรดเนี่ยก็ประเมินกันไว้แล้วว่า
เออ อืม
ถ้ามันดังเนี่ย
อืม
เราเอาอยู่แค่ไหน แล้วมันดังแค่ไหน
เออ
เราอ่ะประเมินกันไว้เลยนะว่าเต็มที่ 1 เดือนเนี่ยไม่ล้านก็ 2 ล้านวิว อันนี้คือแบบประเมินกันจริง ๆ เลยนะว่าแบบเอ้ยเพลงเนี้ย1เดือนเนี่ยให้ประมาณ 1 ล้านถึง 2 ล้านวิว เราก็บอกคนที่จะเข้ามาร่วมเนี่ยแบบนี้แหละ มันมีความเสี่ยงนะ
เออ
ถึงต่อให้มันไม่ติดคุกเนี่ย ต่อให้มันไม่โดนจับเนี่ย งานคุณอาจจะหายนะ พี่นึกออกใช่ไหมแบบโดนโจมตีอะว่าแบบเอ้ยแม่งร้องเพลงแบบนี้ไม่จ้างงานแม่งดีกว่าอะไรเงี้ยมันมีตรงนี้อยู่
เข้าใจ เออ อ่า ครับ
ในความเป็นจริงทีนี้ พอเราบอกงี้ปุ๊บถอนตัวไปเกือบครึ่ง เหลือ ก็กลายเป็นเหลือประมาณทั้งหมดอะประมาณ7คนคือจริงๆมันเหลือประมาณ10กว่าคนนิดๆวันที่เราต้องแต่งเพลงก็มีบางคนที่แบบเขาไม่ว่างมั่งติดรายการนี้ติดรายการนั้นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเหลือจริงๆประมาณ7คนแล้วก็รวมกันเป็น10คนร้องได้เพลงเดียวก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาก็คือทุกคนกลัวหมด
ครับ อืม อืม เออ
คนที่กลัวมากก็ถอนตัวไปก่อนเลยคนที่บางคนเขาก็มีความคิดแบบว่า
อืม
ขนาดแบบเต้คิงแอคเลตเขาก็แบบว่าคิดนะว่าแบบขนาดพวกพี่เขายังไม่กลัวเลยเพราะว่าเขาเด็กสุดเขาก็คิดประมาณแบบขนาดพี่ๆเขายังไม่กลัวอะไรเงี้ยทำไมเขาต้องกลัวขนาดแบบความรับผิดชอบเขาน้อยสุดอะไรเงี้ยแบบยังเรียนหนังสืออยู่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาก็เข้ามาร่วมจอยอะไรประมาณนี้คือมันมีหลายคนที่แบบเขามีวิธีคิดต่างกันประมาณนี้ครับ
อืม จริงๆอะเรื่องพวกนี้ผมอยากจะถามเยอะนะอยากจะเจาะลึกว่าเอ้ยพอมันเคยโดนนู่นโดนนี่มั้งไหมแต่ว่าไอ้เรื่องนั้นมันก็เป็นส่วนของส่วนนั้นที่จะถามส่วนตัวนะผมขอไม่แตะประเด็นนี้แล้วกันเพราะผมไม่อยากให้มันมีดราม่า นะครับ มากันถึง background เลยอะ underground ของเราคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่า New NT Tattoo เนี่ยเป็น hip hopper ด้วยมาสาย underground เลยเฮ้ยเขามี
พยายามจะทำอยู่
MV มีแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้
แต่ไม่เคยปฏิเสธที่จะเคยบอกว่าเด็กเทพแท้จริงทุกคนแค่อยากจะ
พอละเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์
ครับ
<laughs> นี่คือคุณเนี่ยคุณนี่คือแบบ sound คุณแม่ง underground แล้วมีความเป็น metal หน่อยๆนะมีแบบมีวงมีวากมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือมันเหมือนว่าเอาความชอบมารวมกันผมแค่ทดลองทำมากกว่าครับเหมือน feel ว่าเราชอบอะไรเราเลยรวมความชอบที่เรารู้สึกว่าเนี่ยสไตล์เรามันประมาณเนี้ย
เออ อืม
อืม
คือนิวเนี่ยอยู่ในวงการสักมาเนี่ยผมว่าร่วมจะ20 ปีเนี่ยเขาทำมาหลากหลายสไตล์มากเคยเป็น top ของแนวnew school นะ realistic แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ black work ซึ่งมันเกี่ยวไหมว่าคุณมาทำ black work เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะเรื่องของดนตรี
ครับ ผมว่าเกี่ยวเชื่อมโยงกันหมดเลยพี่เหมือนคล้ายๆว่ารสนิยมเราอะตัวเราอะมันเป็นแบบไหนเราจะถ่ายทอดความเป็นเราออกมาทั้งหมดไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจตัวเองในสิ่งที่เราจะทำทุกเรื่องอะครับ
อืม เออ เออเออ
พอ เราหยิบจะทำอะไรทุกอย่างผมค่อนข้างจะทำแล้วรู้สึกว่าเราชอบหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืมอืม
ถ้าเราชอบเราก็ทำแล้วเราก็ถ่ายทอดความเป็นสิ่งที่เราชอบออกมาเลย
คือตอนนี้ดนตรีของคุณน่ะกับสไตล์การสักของคุณเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะแต่สักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแนวดนตรีหรือว่าคุณเปลี่ยนสไตล์การสักเนี่ยมีผลเลยนะคุณ
ครับ บังเอิญ ครับ แสดงว่าข้างในเราเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
คุณอาจจะมาแบบฟัง
ป๊อปจะใช่
ป๊อปใสๆซึ่งผมว่าแม่งยากน่าจะยากอยู่ นัดครับไอ้ที่มาที่ไปอ่ะ AKA คุณอ่ะ Liberate P เนี่ยมันมาได้ไงฮะ
มันมาจากตอนเด็กๆแล้วพี่คือตอนประมาณม.5
อืม
เริ่มทำเพลงครั้งแรก
อืม
แล้วทีมันก็เริ่มมีการแข่งใช่ไหม
ฮิปฮอปเลยป่ะ
ใช่ครับใช่
ทำไมอยู่ดีคุณมีดนตรีหลากหลายทำไมเราต้องฮิปฮอปอ่ะ
มันเหมือนกับตอนนั้นน่ะผมชอบเพลงใต้ดินคือมันเหมือนกับว่าเราอ่ะชอบเพลง
เออ
underground แต่เด็กดาจิม
ฮิปฮอป underground ออดาจิมโอเคตอน
ใช่ คือมันเริ่มจากเพลงนอกกระแสก่อนคือ
ครับ
ผมไม่รู้หรอกว่า มันแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยมันมีแบบ
อืม
น้ำแตกแยกทางของเจริญอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าแบบเพลงที่มันเป็นแบบซีเปียอะไรเงี้ยครับที่แบบมันมีคำหยาบอะเรารู้สึกเราตื่นเต้นที่แบบได้ฟังเพลงที่มันไม่อยู่ในค่ายอะไรเงี้ย
ครับครับอ่าอ่า เออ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  มันบิ้วมันเร้า
ใช่ ใช่มันมีความแบบเฮ้ยทำไมเพลงมันพูดคำหยาบได้ด้วยวะอะไรเงี้ย
เออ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 
มันเริ่มต้นคือจริงๆผมว่ามันเริ่มต้นจากความเห่อหมอยของเด็กก่อน
คุณชอบคำนี้แหละ
ความแบบ อยากรู้อยากลองของเด็กอะฮะจนประมาณแบบพี่ชายไปเรียนกรุงเทพ
ครับ
แล้วเวลากลับมาแต่ละทีก็แบบจะหอบเพลงมาฟังด้วยไทเทเนียมมาฟังหอบดาจิมมาฟัง
เออ
โจอี้บอยเก่าๆอะไรเงี้ยครับ
เออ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 
ก็เลยเริ่มซึมซับเพลงที่มันมีเนื้อหาหยาบคายเข้ามาแล้วจนเราเริ่มชินกับเพลงแรปแล้วเริ่มแบบร้องตามร้องฝึกร้องไทเทเนียม
อืม อืม
mixtape หมดเลยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
มีกี่เพลงเพลงแรปมีอะไรในประเทศไทยร้องหมดอะไรเงี้ย
แล้วเสน่ห์อะเสน่ห์ของเพลงแรปมันคืออะไรวะ
ความเร็วผมว่านะสำหรับผมมันคือความเร็วความเร็วความท้าทายในการร้องว่าแบบจะร้องได้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
อืม
สัมผัสด้วยมั้งเออ
สัมผัสด้วย คือ
สัมผัสคือ
คือมันเร็วๆแล้วมันคล้องกันอ่ะ
อืม
บางทีเราฟังอ่ะแล้วเรารู้สึกเฮ้ยโคตรเท่เลยเหมือนแบบเฮ้ยมันดูแบบปุ๊บปั๊บ
เออ
อืม
ปุ๊บปั๊บเร็วรวดเร็วแล้วก็สัมผัสเท่ๆอะไรเงี้ยเวลาเราฟัง
ก็คือมันมีแต่แน beat อย่างเงี้ยที่มันจะตอบโจทย์ได้สำหรับ
ใช่
ที่เราพยายามจะพูดมันออกมา
ครับ
ครับ
ก็คือฮิปฮอปเนี่ยแหละ
ใช่คือมันเหมือนจะมีแบบ ความโยกของ beat
เออ
ความเร็วในการร้องสัมผัสด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เนื้อหาที่มันแบบคมๆฟังแล้วแบบเจ๋งๆอะไรเงี้ย
อืม นี่ผมถามนี่เลยหลายคนเนี่ยถ้าเกิดไม่อินกับฮิปฮอปเนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยฮิปฮอปแม่งคือเพลงแนวของแอฟริกันอเมริกันมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาคือมัน real อะแต่พอมาเป็นเด็กไทยฮิปฮอปกันสไตล์การแต่งตัววิธีการพูดเหมือนเราจะพยายามก๊อปประเพณีของเขาอะโดยมันไม่ real จากของเราเองแล้วน่าจะเคยได้ยินนะ
ครับ
เรามีความรู้สึกไงกับประเด็นเนี้ย
ผมว่ามันคือแฟชั่นอย่างหนึ่งอะพี่มันคือแบบความแฟชั่นความ
อืม
popular ของแนวนั้นอะ
ครับ
ที่มันถูกเผยแพร่มาจากคนที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วเอากลับเข้ามาไทยหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะเพลงร็อกเองมันก็เหมือนกันนะคือเพลงร็อกเองในยุคหนึ่งเนี่ยคนที่เขาซึมซับมามันก็ไม่ได้เริ่มจากประเทศไทยถูกไหมฮะ
ครับ
คือถ้าเริ่มจากประเทศไทยจริงๆผมว่ามันแทบจะจับต้องไม่ได้ซ้ำว่าอันไหนมันเริ่มจากไทยจริงๆอะไรเงี้ย
โอเคมันก็เป็นอีก
นอก
culture หนึ่งที่เข้ามา
ใช่ ใช่ครับ
ก็จริงนะก็จริงนะเพียงแต่ว่าพอ expression ของความเป็น hip hop อ่ะมันเรียกว่ามันชัดเจนมากอ่ะ
ใช่
วิธีการพูดวิธี การใส่เสื้อแต่งตัว
อืมอืม
ครับ
หลายอย่างแฟชั่นนะครับมาถึงเรื่องของรอยสักรอยสัก underground มีป่ะ
underground น่าจะเป็นเกี่ยวกับ feel ว่ามันไม่เป็นกระแสมากกว่าในความคิดผมนะเหมือน feel ว่าถ้ามันไม่นิยมในบ้านเราอ่ะมันจะตัดสินว่ากลายเป็น
อืม
underground แต่ถ้าอะไรที่มันมีคนฮิตทำเยอะมันก็ feel เหมือนป๊อปอะครับเหมือนเพลงก็ feel ป๊อปบ้านเราเลย
อะไรที่เรียกว่าแม่งยังเป็น underground อยู่สไตล์ของรอยสัก
ที่ยัง underground อยู่จริงๆที่คนยังทำน้อยๆอยู่มั้งถ้าสมมติ
อืม ครับ
feel งานญี่ปุ่นเหมือนที่คุยเมื่อกี้ก็ feel แบบก็ป๊อปไปเลยงานญี่ปุ่นในบ้านเราคือแบบที่หนึ่งแล้วครับแต่ถ้า
ครับ อ่า
underground ก็คือลองลงมาunderground สุดก็ feel blackwork ที่ผมทำก็ยัง ถือว่า underground อยู่แล้วก็
Black Work
new school อะไรเงี้ยก็คือบ้านเราก็ยังน้อย
อืม
ถ้า
New School เนี่ยนะ
ใช่ใช่น้อย
เหรอ
หมายถึงตัวช่างที่เป็นสไตล์ new school จริงๆอ่ะมันยังน้อยน้อยอยู่
สีสดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ แล้วก็มีความ
New School อืม
ดึงภาพเหมือน character จัดๆที่แบบมีความยืดเหมือนการ์ตูนหน่อย
มันอาจจะยังน้อยอยู่
ยังน้อยเลยครับ
แต่เพราะว่าโอกาสที่เราได้ไปสัมผัสเนี่ยช่างหลายๆคนเนี่ยผมสัมผัสมาเยอะนะแนว New School ก็แปลว่าตัวผมเองแหละที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสช่างเหล่านี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่สัก
ครับ ครับ ได้ได้ ใช่ใช่ครับ
New School จริงๆมันก็ยังไม่ได้เยอะก็ยังถือเป็น
ยังน้อยมาก
Underground อยู่
ใช่ผมดูน่าจะสี่ห้าคนนะครับที่ชัดๆว่า
ที่มาแนวนี้จริงๆอะนะฮะวิธีการเลือกรอยสักของนัท
แนวนี้เลย
ผมอะเลือกรอยสักจากชอบสไตล์งานก่อน เช่นแบบผมชอบงานสไตล์นี้ใช่ไหมฮะ ผมก็จะดูว่าใครสักอะไรอย่างนี้บ้าง ทีนี้ผมก็ไปเจอคนต่างชาติคนหนึ่งอเล็กซานเดอร์กลิม ก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง
อืม
ใช่ว่ะ
เออเออเออ
คือมันเป็นแบบมันเป็นเหมือนสไตล์ที่เราแบบตามหาอยู่อะ
งานโหดมาก
อืม
แล้วทีนี้เราก็ตามงานเขามาเรื่อยๆนะพี่ คือผมยังไม่ได้สักนะตอนนั้นน่ะ
เออเออเออ
เราก็ตามงานเขามาเรื่อยๆ ตามมาเสร็จปุ๊บ เป็นจังหวะเดียวกับพี่นิวก็มาทำพอดีคือก่อนหน้านั้นอ่ะพี่นิวอ่ะทำเป็น
อืม
neo
ใช่ Neo
Neo
traditional
traditional
Traditional เออ
ทีนี้อยู่ดีๆ พี่นิวก็เปลี่ยนมาทำ
แบบ
สไตล์ blackwork แล้วเป็นลายเส้นคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
กลิ่นอายเหมือน
ครับ
ใช่ ผมก็เลย
อืม
เฮ้ย ก็เลยทักหาพี่นิวแบบผมชอบมากเลยลายนี้
แต่นัทรู้จักนิวอยู่แล้วฮะ
รู้จักแบบเป็น FC
อ่าโอเคโอเคใน
ใช่
part ของเรื่องของการสักเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมสไตล์ black work เนี่ยอเล็กซานเดอร์เกรมที่คุณบอก คุณไปชอบอะไรเหรอความเป็นอะไรของลายเส้นอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นมันเหมือนลายเส้นเขามันจะมีความแบบทิ่มทิ่มทิ่มอะพี่ มันจะมีความแหลมแหลมคมของงานอะ
อ๋อก็คล้ายๆอย่างที่
ใช่
สไตล์แนวคุณไง
ใช่
คืออารมณ์มันจะดูดุดันนะพี่เหมือนดำอย่างเดียวแล้วก็
เออใช่ อืม
มีความดุในตัว character ที่เลือกมาวาดด้วย
อืมขอดูหน่อยฮะลายนี้คือลายแรกเลยเหรอ
อันนี้เป็นลายที่สอง
เป็นลายที่สองอืมเป็นงู
ใช่ เป็นงูครับ เป็นงู
อ่ะอันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
มาสุดแค่นี้ ประมาณ
สี่ถึง
3-4 ชั่วโมงครับพี่
ไม่แน่ใจน่าจะ
โจทย์ของนัทที่ให้กับนิวคืออะไรฮะ
งูครับพี่
บอกงูเลย
แค่นี้เลย เพราะว่าพี่นิวเขาเป็นสาย custom อยู่แล้ว
แล้วทำไมต้องงูอ่ะ
เออ
กลัวไหมกลัวงูป่ะชอบงูเลี้ยงงูป่ะ
ไม่เลี้ยงครับ
กลัวงูป่ะ
ไม่กล้าจับ
คือเห็นนี่แม่งมีเฮ้ยเนี่ย
คือผมอ่ะเป็นคนที่เลือกสักอะไรที่แบบว่าไม่ได้มีความหมายเลยนะพี่
เออ
ไม่จำเป็นต้องมีความหมายไม่จำเป็นต้องอะไรเงี้ยคือผมเลือกจากความชอบสไตล์นั้นเลยอ่ะคือมองที่สไตล์ก่อนเลยอ่ะว่างานแบบนี้แหละเป็นงานที่แบบ
ไม่แล้วทำไมต้องเป็นงูอ่ะคือนิวแม่งก็สักหลายสไตล์นะแพะแกะ
เราอยากสักที่สุด
<laughs> ใช่
พี่นิวสักงูสวย
อ๋อ
คือผมอ่ะผม
เคยดูแล้ว
ใช่ผมเคยเห็นพี่นิวอ่ะสักงานงูชิ้นอื่นที่เป็นแบบตั้งแต่นีโออย่างเงี้ยก็มี
เออ เออ
มันสวยอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
สรุปก็คือเลือกงูเพราะว่างูสักสไตล์นี้แล้วสวยนิวเป็นคนสักงูสไตล์นี้แล้วสวยที่เหลือนอกจากนั้นคืองูไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลย
ไม่มีครับ
ไม่ได้ชอบไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรเลยแต่เขาสักสวยเป็นมองเป็นงานศิลปะ
อ่า ถ้ามองในแง่ของความสวยงามมันน่าจะมีเรื่องของเส้นสายของงูอยู่คืองูมันมีความเลื้อยใช่ไหมพี่มีความเลื้อยมีความแบบมุดหรือว่า
เออ อ่า อ่า เราเป็นคนเลื้อย
ชอนชัยอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนั้นนะพี่
<laughs> เออเขาเป็นคนเลื้อยเหรอฮะปกติแล้วเออ โอเคก็นั่นก็คือทำไมเราถึงเลือกสักงูเนาะ
ครับ
ลายอื่นครับในตัว
อันนี้เป็นก็เป็นเส้นแบบเดียวกันเป็นสายแบบอเล็กซานเดอร์กิม
อันนี้เออนี่ก็สายเดียวกันนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นิวแน่เลย
ใช่ ใช่อันนี้เป็นพี่โอ
ขอดูดึงจะดูให้ชัดนะครับอันนี้คือหมีหรือหมา
หมาครับหมา
หมาป่า
หมาป่า
หมาป่าแต่ว่างานนี้มันเป็นงาน cover ไม่ใช่งาน custom
อ่ะแล้วข้างในปกติมีอะไรข้างใน
ข้างในหมายถึงว่า
งาน cover หมายความว่ามัน
อันนี้คือสไตล์งานที่ cover มากกว่าใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ cover ทับพี่
สไตล์งานที่ cover แปลว่าอะไรอ่ะเอ้ยโอ้อันนี้ใหม่สำหรับผมมากเลยเออแปลว่าอะไรวะสไตล์งานที่ cover
คือเหมือนเพลง cover ปะอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือนเรามีงานมา
เออ
พี่ผมอยากได้แบบลายแบบเนี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ ดาร์ฟแปะลงสัก
ครับ
อันนี้คือในความหมายผมนะ
เดี๋ยวกันนะคืออ๋อหมายความว่าคุณไปเลือกลายมาเลย
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ประมาณ พูดให้มันดูดีหน่อยอะ
<laughs> สรุปก็คือไม่ใช่งาน custom
ใช่ครับ
ใช่
อ่าก็คือคุณไปเอามาปุ๊บพี่เอาอย่างนี้เลยแปะแล้วทำไมถึงสักหมาป่าได้เลยนะ
ใช่ มันเป็นงานของอเล็กซานเดอร์กิม
อ่า
แล้ว ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะให้ใครสัก
อ๋อ เออ
แบบนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันในไทยมันคงต้องหาคนนะ
เออ
แล้วจะไปสักกับอเล็กซานเดอร์กิมมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมพี่ทีนี้ผมก็รู้จักกับพี่โอพอดีก็เลยลองถามพี่โอแล้วก็สักลายนี้ขึ้นมาลายแรก
ครับ อืม เหมือนป่ะค่อนข้างเหมือนเลยฮะ happy
ครับ happy happy ฮะ
อ่ะโอเค